Hi Kethy and George อยากชวนคุณไปร่วมเรียนรู้และก็แลกเปลี่ยนมุมมองด้าน branding กับงานที่ดีต่อใจผู้ประกอบการและเจ้าของแบรนด์ค่ะ สิบแปด กันยายนนี้ที่โรงแรมอวานีสุขุมวิทโฮเทล ในงานครบรอบ สิบ ปี Bravis บริษัทออกแบบแบรนด์และแพคเกจจิ้งชั้นนำของญี่ปุ่น โดยในงานนี้ Bravis ประเทศไทย ได้เชิญวิทยากรทรงคุณค่าหลายท่าน ทั้งในและต่างประเทศที่จะมาแชร์และเล่าประสบการณ์สุดพิเศษในการทำแบรนด์ และโลกธุรกิจที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน หนึ่งในนั้นคือคุณตุ้ม เจ้าของแบรนด์สุคันธาจากประเทศไทย แบรนด์ขนมขึ้นชื่อที่อยู่คู่จังหวัดเพชรบุรีมาหลายสิบปีจำได้ไหมเอ่ย เคที่เคยไปรีวิวมาแล้ว นอกจากรสชาติของขนมที่ติดปาก การใส่ใจในการผลิต ความสะอาดได้มาตรฐานของโรงงาน สิ่งที่ทำให้สุคันธาโดดเด่นอีกอย่าง ก็คือการสร้างแบรนด์และการออกแบบ ผ่านการนำเสนอเรื่องราวความรักของคุณแม่ ผสานกับการดีไซน์ที่น่ารักและเป็นเอกลักษณ์ใส่ใจทุกรายละเอียดของ Bravis การรีแบรนด์ในครั้งนี้มีเรื่องราวน่าสนใจอย่างมาก เคล็ดลับความสำเร็จของสุคันธาและอีกหลาย ๆ แบรนด์คืออะไร ติดตามได้ในงานนี้นะคะ รีบสแกน QR Code แล้วก็ลงทะเบียนได้เลย งานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะคะ แล้วพบกันกับสุดยอดความรู้เรื่องแบรนด์ต้อง Bravis ค่ะ สิบแปด กันยายนนี้ที่อวานีสุขุมวิทโฮเทลติด บี ที เอส อ่อนนุชลงทะเบียนกันนะคะ เดี๋ยวไม่ทัน